ดาเอ็นโดรฟินอวดพุงกลมท้องใกล้คลอด คุณแม่แซ่บไม่แผ่ว เป็นว่าที่คุณแม่ที่ยังสวยและแซ่บไม่มีแผ่วเลยจริงๆค่ะสำหรับนักร้องสาวดีว่าอย่างดาเอ็นโดรฟิน ที่ก่อนหน้านี้ออกมาประกาศข่าวดีตั้งท้องลูกคนแรก และเฉลยเพศได้ลูกชายท่ามกลางความยินดีของครอบครัวและเพื่อนๆรวมถึงแฟนคลับ แต่ถึงแม้ว่ากำลังจะเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งแล้ว แต่ความแซ่บบอกเลยว่ายังเต็มคาราเบลไม่มีลด แถมยังรับงานคอนเสิร์ตไม่มีแผ่ว โชว์พลังเสียงแบบเนื้อเนื้อเน้นๆ สมกับเป็นดีว่าสาวของเมืองไทยเลยค่ะ ล่าสุดเจ้าตัวก็โพสต์ภาพอวดโมเมนต์น่ารักน่ารักกับสามีหนุ่มเดนนิสไทยคูณเผยให้เห็นท้องกลมๆ ที่เข้าสู่ไตรมาสสุดท้ายใกล้คลอด และใกล้จะเจอหน้าลูกชายแล้ว โดยว่าที่คุณแม่ถือรองเท้าคู่น้อยของลูกชายพร้อมกับข้อความว่า Boy oh boy จะ 8 เดือนแล้วครับ #TeamDAnnis ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องคนในวงการบันเทิงและแฟนคลับ ที่เข้ามาแสดงความยินดีกับคุณแม่กันอย่างล้นหลามเลยค่ะ